สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับนำพาทุกท่านมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับวันนี้เป็นฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องคู่พิเศษนะครับวันนี้ทีมชาติไทยครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรชั้นนำระดับโลกอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
High attendance levels as well as an elevated level of
ซึ่งวันนี้ดอร์ทมุนด์นะ ครับนำทีมโดยกัปตันทีมของ
Surely
ทีมนะครับก็คือมาโกรอยส์นะครับ
around in this
แล้วก็ยังมีผู้เล่นดาวดังมาอีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนชันโซมัตฮุมเมลแล้วก็ดาวยิงที่กำลังฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้นะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็มานะครับวันนี้
Perfect
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของทีมชาติไทยครับที่จะได้เตรียมทีมก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกต่อไป ตอนนี้ผู้เล่นทั้ง2ทีมก็จับไม้จับมือนะครับ มาดูการจัดทีมทีมชาติไทยครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเช่นเคยนะครับดาวเด่นประจำทีมวันนี้ก็เป็นชนาธิปสงกสินธีรศิลป์แดงดานะครับ
But essentially,
สุภโชคสารชาตินะแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ
midfielders to make runs beyond him and trust that
ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์ครับวันนี้มาในระบบ
service
4-2-1-3 นะครับนะเล่นหน้า 3 ตัวนะ
runs from
จูเลียนเบลนะครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแล้วก็
support with this setup.
จอร์แดนชันโซนะครับนะเป็น3ประสานแนวรุกนะมีมาโกร้อยนะครับยืนอยู่เป็นหน้าต่ำนะครับคอยปั้นเกม เกมเริ่มแล้วครับที่ราชมังคลากีฬาสถานครับทีมชาติไทยได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเปิดเกมก่อนครับวันนี้อยู่ในเสื้อและกางเกงสีน้ำเงินครับ จะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนในครึ่งแรก เอาแล้วเริ่มเกมมาก็โดนตัด บอลไปเลยครับ
Defender. He has real
ไวเกลจ่ายมาลูกนี้มาโกรอยส์
well, and I think
เอาแล้วแทงมาจังหวะนี้ครับต้องระวังครับทีมชาติไทย
he's encouraged to keep going.
กวินออกมาตัดจังหวะนี้ได้ไม่มีอะไรครับ
The scourge of so many strikers.
กวินเปิดยาวมาลูกนี้
Hummels gets into the right position to intercept.
ไทยเสียเปรียบหลายอย่างนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของ ทักษะนะแล้วก็รูปร่างนะครับดูครับเล็กกว่าเยอะนะครับ
Mats Hummels
ของดอร์ทมุนด์นี่
looks to bypass the midfield.
ก็ตามมาตรฐานผู้เล่นฝั่งยุโรปนะครับนะความสูงใหญ่นะแต่ว่าเราได้เปรียบคือเราได้เล่นในบ้านนะครับวันนี้เอาแล้วครับธีรศิลป์ ล็อกบอลรอเพื่อนเอาแล้วตอกส้นจังหวะนี้สวยครับชานาทิพย์จะใส่ลูกนี้ ยังไม่ผ่านครับ
Being fooled.
แล้วทิสตองโดเข้าไปปั๊มแย่งได้ทิสตองโดจ่ายมาจังหวะนี้ธีรศิลป์เอาแล้วชานาทิพย์มีช่องแล้วซัดลูกนี้ โอ้เหนียวแน่นครับ ผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์ปัดออกมาได้ครับจังหวะนี้ โอ้เริ่มต้นได้อย่างเร้าใจเลยทีเดียวครับทีมชาติไทย มานูเอลทอมเปีย ให้มาที่ทิสตองโด ไทยใช้การบุกเร็วนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาไหลมาชานาทิพย์โล่งๆอย่างนี้ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้
And he knows it. Good effort, very good effort.
ดูครับ โอ้เซตกันจากแดนหลังนะครับ
Make the keeper.
นะแล้วทิสตองโดจ่ายมาจังหวะนี้แล้วเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาครับไหลให้ชนาทิพย์มีช่องแล้วซัดลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับ ต้นเกมนี่ 2-3 จังหวะครับทีมชาติไทย แต่ยังไม่เป็นประตูครับต้องลุ้นกันต่อครับ เวลายังเหลืออีกเยอะครับ อย่างน้อยๆนัดนี้ไทยก็จะได้รับประสบการณ์อันดีนะครับนะก่อนที่จะ เตรียมทีมไปลุยศึกฟุตบอลโลก
Quite a lot of
รอบคัดเลือกนัดที่เหลือนะครับ
over to the game.
ก็สำหรับ พี่น้องชาวไทยก็เ
Seem happy with
ป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมชาติไทยนะครับ
patient approach. Have a good look
นะเอาใจช่วยนะให้ได้ผ่าน
Goes long.
ฟุตบอลโลกนะ
He's made sure that
ก็จะได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่จะได้ไปนะ กลับมาที่เกมครับ ไทยยังบุกกดดันดอร์ทมุนด์ต่อเนื่องครับ บุกเยอะแต่ว่า ยังไม่มีประตูนะครับตอนนี้เอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์ดึงมาลูกนี้แล้วไหลมาให้ทิสตองโดทิสตองโดเปิดมาลูกนี้แล้ว เอ้ายังไงครับจังหวะนี้อู้เกือบไปครับ
Away.
โอ้เกือบไปเหมือนกันครับนะลูกครอสของทิสตองโดครับ
The defence can get it clear.
บอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับนะแต่ว่ากดดันกองหลังได้ดีครับอ้าวแล้วดอร์ทมุนด์ตัด ลูกจังหวะนี้ได้ครับบอลอยู่ที่มัดฮุมเมล
Played forward.
จ่ายมาให้กับจอร์แดนชันโซ วิเซล พี่เช็ค อ้าวแล้วสุภโชคครับแย่งได้ ธีรศิลป์โอ้คนเดียวครับ ไม่มีเพื่อนเติมก็เสียบอลไปอีกครับมาโกร้อย เอาละครับให้กับจอร์แดนชันโซ
Goes looking.
มาเนลทอมเปีย นี่ได้ดวลกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ยังไม่เห็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทำงานนะ
Still, no doubt about which manager will be the happier right now.
เอกนิษฐ์ปัญญา ทำชิงกันกับธีรศิลป์เอาละครับเจ้าบุ๊กครับ เจ้าบุ๊กหลุดมาทางฝั่งขวาแล้วตบเข้ากลางมามีใครไหมครับไม่มีใคร
Is there, and he can
เข้าชาร์จช้าไปนิดนึงครับสำหรับธีรศิลป์
drives it forward.
เอาละครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้บอล
Now the
โอ้ตัวใหญ่มากครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์
it could be in here.
สูงใหญ่แล้วมีความเร็วครับต้องระวังครับทีมชาติไทย ธีรทร
Brandt
แกะออกมาสวยครับ
wasn't quick enough.
ชนะทิพย์
Well, his thinking certainly wasn't.
โอ้ทีมชาติไทยเจอ
Use of what I
บีบเร็วนะครับ
some very options.
ทิสตองโด เอกนิษฐ์ครับ ธีรศิลป์แล้วชนะทิพย์มีช่องออกมาทางขวาก่อนครับเอาชัวร์ ทิสตองโดเปิดมาลูกนี้ธีรศิลป์ไม่ได้มงเอกนิษฐ์ตั้งป้อมแล้วซัดนอกกรอบติดกองหลังอีกครับ โอ้ทีมชาติไทยครับถือว่าทำเกมลุกกันได้ดีนะครับนะทุกคนช่วยกันนะแต่ยังไม่มีประตูครับตอนนี้ ธีรศิลป์ครับ ไหลออกมาให้กับชนะทิพย์สงกระสินวันนี้เป็นหัวใจในเกมลุกของทีมชาติไทยครับ ค่อยๆเคาะกันนะครับแก้ กันใหม่ครับทีมชาติไทย
Through.
สุภโชคเจอหลุม2ครับเอกนิษฐ์เอาแล้วครับโอ้จ่ายลูกนี้ตัดหลังเกินไปครับ
For a goal.
โอ้เสียของนะครับเอกนิษฐ์ปัญญา นะแต่ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ดีครับ ครึ่งชั่วโมงแรกครับทีมชาติไทยยัง บุกกดดันดอร์ทมุนด์ต่อเนื่องนะครับนะแต่ว่ายังไม่มีประตู มาแล้วครับดอร์ทมุนด์เริ่มตั้งเกมกันได้ครับตอนนี้ เอกนิษฐ์ปัญญาปั๊มสวยครับจังหวะนี้ เอกนิษฐ์แทงมาลูกนี้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ไหลมาไม่ถึงธีรศิลป์ครับ ทีมชาติไทย ยุคหลังๆนี่ก็จะไปผู้เล่นที่ไปค้าแข้งต่างแดนหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่เจลีกนะ เอาละครับจังหวะนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับได้ซัดตรงนี้โอ้แล้วขึ้นนำเลยครับ1-0ครับ โอ้ฟอร์มฮอตต่อเนื่องครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หมายเลข17ครับของดอร์ทมุนด์ครับ ยิงให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำนะครับในนาทีที่ 36เท่านั้น
Just calmly faced the keeper and waited.
ครับ
It became a who blinks first situation.
โอ้เผลอไม่ได้ครับเขาบุกน้อยแต่ว่า
Fully understand the
บุกมานี้ได้ประตูเลยนะครับ ดูจังหวะการขึ้นนำครับของดอร์ทมุนด์ครับโอ้เซตบอลจากแดนหลังครับแล้วชันโซ่ครับจ่ายมาลูกนี้แล้วเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ โอ้ยิงยัดเสาแรกเข้าไปครับ โอ้ยิงได้เฉียบคมจริงๆครับลูกนี้ ดูครับชันโซ่ครับ เนี่ยครับจ่ายตัดหลังมาลูกนี้แล้วหลุดทั้งแผงครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็เลือกมุมซัดเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำนะครับดอร์ทมุนด์
Dortmund themselves into the lead.
จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ
This is also a chance to see what happens to their level of concentration.
ในนาทีที่ 36ครับ ยังพอมีเวลาให้แก้ตัวครับสำหรับทีมชาติไทย นัดนี้แพ้ชนะ ไม่มีผลนะครับนะแต่ว่าก็เป็นในเรื่องของศักดิ์ศรีนะได้เล่นในบ้านนะครับ เอาละครับจังหวะนี้มาครับดอร์ทมุนด์โอ้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับจอร์แดนชันโซ่ครับ
Delivery on. It's easy to say, but difficult to stop it when
โอ้จากความผิดพลาดครับ แล้วมาโกร้อยนะครับดูครับ
made like that.
จ่ายตัดเข้ามาครับ ให้ชันโซ่ครับได้ล็อกแล้วโอ้ยิงไม่ตรงกรอบเองนะครับ โอ้อันตรายมากครับแนวรุกของดอร์ทมุนด์นะครับ ปล่อยให้มีช่องมีพื้นที่ไม่ได้ครับดูครับ ผิดพลาดนี่ถึงเสียประตูครับทีมชาติไทย
Ball there. Brandt.
มาเลยครับโจเลนบัน
Now it's Reus.
เอาแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับจอร์แดนชันโซ่ได้เลือกมุมแล้วก็วินพุ่งเซฟลูกนี้ได้ดีครับ โอ้มาทีๆเลยครับดอร์ทมุนด์ นี่ก็เป็นอีกจังหวะนะครับมาโกร้อยแล้วครับ ชันโซ่ซัดลูกนี้แต่ว่ามันไปตรงตัวของกวินนะครับ นะพุ่งปัดลูกนี้ออกหลังไปครับได้ไปลูกตั้งเตะครับ ดอร์ทมุนด์เปิดเล่นสั้นมา พิเช็ค เจอทีมชาติไทย2คนเข้าไปกดดันครับสุประโชค จ่ายตัดมาลูกนี้สวยเอาละครับทีมชาติไทยจะได้สวนกลับครับชนาทิพย์สงกสินมาคนเดียวครับชนาทิพย์ควบมาแล้วชนาทิพย์ มีช่องแล้วลองซัดลูกนี้โอ้หลุดกรอบครับชนาทิพย์
Well, Peter, I would say it was worth.
เจ้าตัวใจร้อนไปหน่อยครับดูครับควบมาจากแดนหลังครับครึ่งสนามครับ แล้วซัดลูกนี้ครับหักข้อไปนิดนึงครับ เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับยังตามหลังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 0-1 ครับทีมชาติไทย ไวเกล ออกมาให้กับชูส อ้าวจ่ายติดครับเอกนิษฐ์ปัญญา โอ้แต่ว่า
Referee's given a throw.
ลูกออกข้างสนามไปครับทุ่มเทหมดนะครับทีมชาติไทยวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ได้อุ่นเครื่องกับทีมสโมสรระดับโลก แบบนี้นะครับนะก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็ตักตวงประสบการณ์ไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
Witsel.
ทดเวลาเพียงแค่1 นาทีครับ
Reus
เอาแล้วจังหวะนี้ครับ
to the wing.
ชันโซ่ครับมาแล้วครับเปิดมาลูกนี้เออร์ลิงบาฮาแลนด์มงโอ้ชนเสาครับ โอ้เกือบไปครับทีมชาติไทยโอ้โหเจอเออร์ลิงบาฮาแลนด์นะครับ กดดันต่อเนื่องดูครับ ชานโซ่แล้วครับดูครับ ตักมาจังหวะนี้ครับเออร์ลิงบาฮาแลนด์มงโอ้โหชนเสาครับแล้วจะซ้ำลูกนี้แต่ว่าดีที่ ธนบูรณ์นะครับไปกดดันเอาไว้ได้นะครับไม่งั้นนี่สกอร์น่าจะไหลเป็น2ลูกครับ มาโกร้อยเปิดมุมมาลูกนี้มงทิ้งออกมายังไม่พ้นขีดอันตรายชนาธิปไปปั๊มจังหวะนี้ มาโกร้อยครับ เอาแล้วทีมชาติไทย ธีรศิลป์ครับ ธีรศิลป์แย่งได้แล้วจบครึ่งแรกครับ
The end of the first half.
ไทยยังตามหลังดอร์ทมุนด์อยู่0-1ครับจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในนาทีที่36ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ
Very, very.
เริ่มเกมในครึ่งหลังครับทีมชาติไทยมีการปรับตัวผู้เล่น1ตำแหน่งครับถอดมานูเอลทอมเปียออกนะครับแล้วส่งพรรษาเหมวิบูลย์ลงมานะครับ
Button just yet.
ได้
Tweak their
ส่งผู้เล่นตัวสำรองเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ไว้บ้างนะครับ
They can't hold back though.
ตอนนี้รูปเกมก็ไทยยังตามหลังดอร์ทมุนด์อยู่0-1นะครับ กลับมาที่เกมครับวิเซล ให้กับจูเลียนบัน ออกมาที่ชูสทางฝั่งซ้ายธิติพันธ์พ่วงจันทร์พยายามวิ่งเข้าไปกดดันครับจังหวะนี้ โอ้แต่ว่าความเร็วนี่สู้เขาไม่ได้ครับธิติพันธ์ปั๊มแย่งได้
Far worse than that.
เอาละครับเอกนิษฐ์ปัญญาไทยจะได้สวนกลับครับในจังหวะนี้
Sure, he'll go again.
ธีรศิลป์กวักมือขอบอลครับ
They wanted a shot.
ธีรศิลป์คนเดียวรอเพื่อนเติม เอกนิษฐ์ปัญญาเอาละครับจี้มาทางฝั่งขวาเอกนิษฐ์ตบเข้าในมาลูกนี้แล้วโอ้ไม่เจอใคร ถือว่าทำกันได้สวยนะครับ แต่ว่าตบเข้ากลางมาลูกนี้มันไม่มีใครนะครับ ผู้เล่นดอร์ทมุนด์เข้ามาขวางกัน ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้ไทยเสียจังหวะไปเอาละครับ
Defender bombing forward.
ธีรทร ได้ตั้งป้อมครับธีรทรเปิดมาติดจังหวะนี้ยังปั๊มยังได้ ธีรทรตัดเข้าใน ธีรทรไหลให้กับชนาทิพย์ โอ้ชนาทิพย์เจอลุมครับเจอเบียดอยู่ครับตอนนี้ ยังแกะเอาตัวรอดไปได้ ทิติพันธ์ เอกนิตแล้วธีรศิลป์จังหวะนี้โอ้เกือบได้ใส่สกอร์ครับ โอ้เจ้าตัวจับบอลห่างตัวไปนิดนึงครับทำให้กองหลังของดอร์ทมุนด์นี่เข้ามาสกัดเอาไว้ได้นะครับ
Long and direct.
ชิปมาลูกนี้ที่ตองโดสกัดออกมาทิติพันธ์พ่วงจันทร์มง เอกนิต
That's been won straight back.
โอ้ตัวเล็กกว่าเยอะครับทำให้การปั๊มแย่งนี่ของเรานี่เสียเปรียบนะครับ พิเชค ไหลมาลงนี้ให้กับจอร์แดนชันโซเอาละครับแล้วตัดได้แล้วครับสุประโชคสารชาติแทงออกมาทางฝั่งซ้ายครับธีรทรชิปมาลูกนี้ธีรศิลป์ไม่ผ่านครับ
Training by Way.
เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครึ่งหลังก็ดูจะเงียบๆไปหน่อยนะครับ สุประโชคสารชาติครับ ได้บอลทางฝั่งซ้าย ตัดเข้าในให้กับสารัตแทงมาลูกนี้ให้กับชนาทิพย์ไหลมาสุภโชคครับจังหวะนี้โอ้ไม่มีโอกาสได้ยิงครับสุภโชคสารชาติ
No urgency now, to be honest, Peter.
ผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์ครับไวมากครับเบอร์กี้นะครับ
Talk about risks now, Jim, isn't it?
ชันโซ่ครับดวลกันกับสารัตแล้วไม่ผ่านครับสารัต
For a break.
ไหลมาลูกนี้สุภโชคสารชาติ สุภโชคแทงมาลูกนี้ธีรศิลป์ล้ำหน้าครับ
Tried that time.
โอ้จังหวะล้ำหน้าดูครับโอ้โหก้าวเดียวครับ แล้วเจ้าตัวยิงเข้าไปแล้วด้วยครับดูครับ โอ้ไทยพลาดโอกาสตามตีเสมอครับ จากจังหวะล้ำหน้าของธีรศิลป์แดงดานะครับ โอ้สุภโชคนี่จ่ายได้ดีเลยนะครับนะแล้วก็ธีรศิลป์ก็ยิงเข้าไปแล้วด้วยนะครับ ยังตามหลังเหมือนเช่นเคยครับ 0-1 ครับเอาละครับแล้วจังหวะนี้
Forward.
ทิติพันธ์ไหลมาให้กับธีรศิลป์แต่ว่าแดง แรงเกินไปเอาแล้วครับเอาแล้วครับได้ลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ธีรศิลป์ซัดลูกนี้ 1-1 ครับ
It's another really good
โอ้ทีมชาติไทยครับดูครับ
score to minus they missed it.
จากจังหวะผิดพลาดนะครับของมัดฮุมเมลนะครับแล้วเป็นธีรศิลป์ครับปั๊มแย่งมาได้ครับแล้วเจ้าตัวใจเย็นครับค่อยๆจี้ไปแล้วก็ใส่ด้วยขวาตรงนี้ที่เสาไกลครับ
Just
1-1 ครับต้องชมทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับดูครับจังหวะนี้ครับ
think about what you have to do.
จ่ายมาลูกนี้ครับแล้วมัดฮุมเมลนะครับเข้าสกัดผิดพลาดแบบนี้ธีรศิลป์ก็เลือกมุมเลยครับ1-1ครับ ทีมชาติไทยตามตีเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
เกมมาสนุกช่วงท้ายเกมนะครับ
Haven't got value for money.
มีโอกาสเหมือนกันครับทีมชาติไทยเอาละครับชนาทิพย์ ไหลออกมาให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาเอาละครับ เอกนิษฐ์แทงมาลูกนี้สุภโชคสารชาติยิง 2-1 ครับ โอ้ใครจะไปเชื่อครับทีมชาติไทยครับ ขึ้นนำจนได้ครับในนาทีที่ 69 ครับจากสุภโชคสารชาติครับดูครับ
Not about
ยอดเยี่ยมจริงๆครับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับดูครับ จ่ายมาลูกนี้แล้วสุภโชควิ่งมาซัดด้วยซ้ายครับ โอ้จากที่ตามหลังในครึ่งแรกครับแล้วมาเบิ้ล2ลูกนะครับในครึ่งหลัง หมดสิทธิ์ที่เบอร์กี้จะเซฟลูกนี้เอาไว้ได้ครับสุภโชคสารชาติหมายเลข7ครับ
Time for a change of personnel.
แล้วเปลี่ยนทันทีครับเอาฮาคิมี่ลงมาแทนพิชเช็คเลยครับ เปลี่ยนแบ็คขวาทันที
So we have breakthrough.
ฮาคิมี่นี่ก็เป็น
Now how will things develop from here?
แบ็คที่ไปกับลูกได้ดีนะครับ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
น่าจะเจาะทางซ้ายของทีมชาติไทยนะครับ
I'm not sure they
ได้ดวลกันกับธีรทรแน่นอนครับ
Hoists it forward.
ชันโซ่ เจอสกัดลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรธีรทรให้กับสุภโชคโอ้เจอเสียบครับสุภโชค
Say that was an exemplary tackle.
วิเซลเข้าหนักเลยครับ
Stopped him dead in his tracks.
ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าเอาแล้วครับแล้วจังหวะนี้สารัตตัดได้สารัตแทงมาลูกนี้จะให้ธีรศิลป์แต่ว่าไม่ผ่าน วิ่งกันคนละช่องนะครับทำให้หากันไม่เจอ
Hakimi
หาคิมี่ เอาละครับธนาบูลสกัดได้
finds himself eased off the ball.
ยอดเยี่ยม ธนบูลล็อกรอจังหวะจากเพื่อน
This defence is
ครับสุภโชคแทงมาจังหวะนี้จะให้ธีรศิลป์ยังไม่ถึงครับ
weary about opposition pace. If they step up, their keeper could get a whole lot busier.
บอลยังทะลักมาเป็นของทีมชาติไทยครับที่ธนบูลเกษารัตน์ ยังดีที่มีตัวซ้อนครับธีรทรจ่ายพลาดครับเมื่อกี้
It's loose,
เอาแล้วโดนทำฟาวล์ครับผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ กัปตันทีมครับมาโกร้อยครับรับใบเหลืองคนแรกของเกมครับ จากจังหวะที่เข้าสกัดกัปตันของเรานะธีรทรครับกัปตันชนกัปตันครับจังหวะนี้ ธีรทรไหลให้กับสารัตเอาแล้วครับสารัต มีพื้นที่แล้วจะตั้งป้อมสองเองแต่ว่าไม่ผ่าน
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
และจังหวะ สวนกลับของดอร์ทมุนด์ครับต้องระวังครับทีมชาติไทย
but will they?
ธีรศิลป์ครับไหลมาลูกนี้เอกนิษฐ์ปัญญาลองซัดแต่ว่าเบาเกินไป เบอร์กี้รับไว้ได้สบายครับ
Yeah, he knew only too well that to concede then
เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับของเกมครับ
moment in this game.
ไทยยังขึ้นนำดอร์ทมุนด์อยู่2-1ครับ ต้องมาดูว่าเวลาที่เหลือเนี่ยจะรักษาสกอร์เอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
Just can't afford.
รูปเกมค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ สุภโชคสารชาติครับ แทงมาลูกนี้ให้กับธีรทร เอาแล้วปั๊มแย่งได้เอาแล้วครับทีมชาติไทยธีรทรตัดเข้าในครับธีรทรลองส่องลูกนี้ เบอร์กี้ใช้ขาเซฟออกมาครับ
Forced for now.
แล้วไม่มีใครเข้าไปซ้ำนะครับ
This is good ball retention, and it should be
ดอร์ท มุนด์สวนขึ้นมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ให้กับจอร์แดนชันโซ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับโอ้ต้องระวังครับจังหวะนี้แล้วโอ้ตามตีเสมอจนได้ครับ ทีมชาติไทยครับดูครับ
And we're all square again.
โอ้เป็นอัลคาเซอร์นะครับ
His position was perfect.
นะมายิง
Was there
ตามตีเสมอให้ดอร์ทมุนด์เป็น 2-2 ครับในนาทีที่ 86 ดูครับ
clinical. It's rarely a problem when that much
ชานโซ่ครับเล่นกันกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นี่แหละครับดูครับแล้วพิงจังหวะนี้แล้ว
was made a lot easier.
ไหลให้แบบนี้ก็ไม่เหลือครับ
The manager called on him. He was only too happy to repay that faith. That's how you make an impact as a sub.
มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับฝั่งดอร์ทมุนด์ เอาอาซาลงมาแทนชันโซ่นะครับ
Going to be another change here. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see
แต่ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับทีมชาติไทย
his efforts
ทำผลงานได้
put in a real
โอเคนะครับ
all square again into the dying.
ยังพอมีเวลาครับนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงท้ายเกม มัดฮุมเมล ไหลมาตรงนี้ให้กับฮาคิมิ ฮาคิมิแทงมาตรงนี้ให้กับอาซา อาซานี่เพิ่งลงมาใหม่ครับเรี่ยวแรงยังดีเอาแล้วจังหวะนี้ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ยิงไกลลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับ
Just lacked a decent finish.
แล้วทีมชาติไทยครับถอด ดาวยิงคนสำคัญออกนะครับแล้วให้โอกาสดาวรุ่งอย่างสุพนัทเหมือนตานะครับได้ลงมาสัมผัสเกมบ้างนะครับ เอาธีรศิลป์ไปพักนะ กับวินเปิดยาวมาลูกนี้ชนะทิพย์เล็กกว่าเยอะครับมงไม่ถึงครับ ไวเกล จูเลียนบันเปิดมาลูกนี้ยังไม่ผ่าน
That'll be a throw.
เอาไทยได้ทุ่มนะครับทิสตองโด ไปวัดกันข้างหน้าครับทีมชาติไทยหวดทิ้งออกไปก่อน เอาแล้วกลายเป็นดีครับตอนนี้สุภโชคแทงให้กับสุพนัทครับ สุพนัทเหมือนตามีความเร็วครับสุพนัทเจอลุมอยู่ 2-3 คน ไหลมาลูกนี้ชานาทิพย์เอกนิษฐ์ซัดลูกนี้อู้ชนเสาครับ โอ้ชนเสาครับน่าเสียดายครับทีมชาติไทย ดูครับ โอ้มีจังหวะชนเสาเหมือนกันครับ แล้วยิงลูกนี้
Get himself
ออกหลังไปนะครับโอ้ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ จังหวะชนะทิพย์ให้นะครับล้ำหน้าครับ ทดเวลา3นาทีตอนนี้ครบแล้วนะครับ แล้วก็จบเกมครับ โอ้ทีมชาติไทยกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเสมอกันไปอย่างสุดมันครับ2-2ครับโดยดอร์ทมุนด์ขึ้นนำจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก่อนนะครับก่อนที่ไทยจะมาบวก2ลูกครับธีรศิลป์แดงดาสุภโชคสารชาติครับก่อนที่อัลคาเซอร์นะครับจะมายิงตามตีเสมอให้กับดอร์ทมุนด์นะครับเสมอกันไปอย่างสุดมันครับ2-2 ก็จบเกมไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ คู่พิเศษนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับสโมสรชั้นนำระดับโลกอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับทุกคนที่เข้ามาตามลุ้นตามเชียร์นะครับแล้วก็ต้องกล่าวขอโทษแฟนบอลของทั้งสองทีมนะครับถ้าเกิดผลการแข่งขันออกมาแล้วทำให้เป็นที่ขุ่นข้องหมองใจนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ มีโอกาสคงได้มาทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ